สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีไข่เจียว แล้วก็นึกอยากกินอันนี้ค่ะ ปลากระป๋องเนาะ แม่ส้มก็เลยเอามา เพื่อนๆ หอม เอามาเทให้ดูตรงหน้าคลิปเลยจ้า อืม เทไม่ออก ติดเข้าตาแน่ สองยี่ห้อเลยนะคะ กินสองกระป๋องเลยค่ะ <laughs> อยากกินน่ะ แล้วก็โรยพริกนะคะ ผักวันนี้แม่ส้มก็จะมีพวกกวางตุ้ง ใบโหระพา แล้วก็มะเขือ มะเขือหน้าบ้าน อันนี้บีบมะนาวค่ะ แม่ส้มชอบกินเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ กินเปรี้ยวแล้วมันแบบ ไม่รู้เนาะ มันแบบทำให้เจริญอาหาร น้ำมะนาว น้ำมะนาวดีมาก แล้วก็แอบมีพริกน้ำปลาด้วยนะคะ และมีไข่เป็ด รวดเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน รวดเดียวเลยสามฟอง ทอดทีเดียวสามฟองเลยค่ะ แล้วก็กินกับหอมแดงนะเพื่อนๆ เมนูเนี้ยเด็ดมาก ปรุงแค่นี้ค่ะ พริกหอมมากเลย กินกันเลยจ้า อืม อืม อร่อย อืม แซ่บค่ะ หาปลากระป๋องมากินกัน เพื่อนๆเคยแบบ อยากกินอะไรแบบนี้ไหมคะ <laughs> แม่ส้มอยาก อยากกินมากๆเลยค่ะ อืม แต่ แซ่บ โดนใจดีมากเลยค่ะ คะน้าน้อยค่ะ <coughs> อร่อย แซ่บ อืม ร้อน <laughs> เพิ่งทอดเมื่อกี้นี้ค่ะ อืม อ่อนก็ อืม ชื่นใจค่ะ หิวด้วย อยากด้วยค่ะ ปรุงเปรี้ยวๆ พริกป่นหอมๆ สบายเลยค่ะ อืม แซ่บมาก เวลากินไข่เป็ดชอบเอา มาดาวค่ะ อร่อยมันดีเพื่อนๆ ร้อน กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ